Schwarzkopf เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมอยู่ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี จึงไม่แปลกใจที่ได้อันดับหนึ่งไปครอง สเปรย์จัดแต่งทรงผมรุ่นนี้เป็นสูตรบางเบาหรือไมโครไฟฟิล์มที่มีคุณสมบัติทำให้ผมอยู่ทรงได้นานขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้เนื้อสเปรย์ไม่เหนียวเหนอะหนะจึงทำให้เส้นผมเรียงตัวกันสวยเส้นผมไม่ติดพันเป็นก้อนแข็งๆมาพร้อมกับสารบำรุงให้ความเงางามกับเส้นผม ดูมีน้ำหนักและมีชีวิตชีวาค่ะ คงจะดีไม่น้อยหากผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมของเราสามารถป้องกันความร้อนจากอุปกรณ์ทำผมด้วย เหมือนสเปรย์จัดแต่งผมรุ่นนี้ที่นอกจากจะสามารถเซ็ตผมลอนสวยของเราให้อยู่ทรง เด้งสปริงนานตลอดทั้งวันแล้วยังช่วยปกป้องผมจากความร้อนของอุปกรณ์จัดแต่งทรงผมได้สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอีกด้วยค่ะด้วยส่วนผสมจากวิตามิน บี ห้า และว่านหางจระเข้ที่ช่วยให้ผมชุ่มชื้นมีน้ำหนักไม่แห้งเสียจากความร้อน มีกลิ่นหอม แถมไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ หลายๆคนอาจจะกังวลว่าเมื่อใช้มูสจัดแต่งทรงผมจะทำให้ผมม้อนลอนจับตัวเป็นก้อน เหนียวดูไม่เป็นธรรมชาติขอบอกว่าหายห่วงไปได้เลยเพียงแค่มีมูสจัดทรงผมสูตรนี้ที่เนื้อบางเบาไม่จับตัวเป็นก้อน และไม่เหนียวเหนอะหนะช่วยจับลอนผมให้สวยชัดเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นลอนผมดัดหรือลอนผมจากเครื่องม้วนผมถึงแม้จะเจอกับอากาศที่ชื้นก็ไม่ทำให้ผมคลายอยู่ทรงยาวนานเนื้อมูสแห้งไวจึงไม่ทำให้เสียเวลาในการเซ็ตผม เหมาะกับวันที่เร่งรีบล้างออกง่ายมีส่วนผสมของกลีเซอรินและ mineral oil ที่ทำให้ผมนุ่มไม่แห้งกระด้างค่ะ มูสจัดแต่งทรงผมรุ่นนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าของมันต้องมีค่ะ เพราะนอกจากจะช่วยให้ผมเด้งอยู่ทรงโดยไม่ต้องล้างออกแล้ว ยังมีสารบำรุงผมมากมายไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายทะเลสีเขียว เคราตินจากพืชและน้ำมันอะโวคาโดที่มอบความชุ่มชื้นและความเงางามให้กับเส้นผม นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของเปลือกมะนาวและน้ำตาลจากอ้อย ช่วยซ่อมแซมโครงสร้างเซลล์ผมอีกด้วย รับรองว่าต่อให้ผมเจอกับมลภาวะและความร้อนมากแค่ไหน มูสตัวนี้ก็เอาอยู่ค่ะ สำหรับใครที่เน้นลุคธรรมชาติสเปรย์น้ำเกลือรุ่นนี้เหมาะสำหรับในวันสบายๆที่ไม่ต้องการผมที่เป็นลอนอัดแน่นมาก แต่จะช่วยให้ผมเป็นลอนคลายธรรมชาติอยู่ทรงตลอดทั้งวันโดยไม่ทำให้ผมแห้งยิ่งขึ้น ช่วยฟื้นฟูผมลีบแบนไม่มีน้ำหนักให้กลับมาดูมีมิติและมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น เมื่อผมมีวอลลุ่มก็จะทำให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น อ่อนโยนต่อทุกสภาพผม เนื่องจากมีส่วนผสมของโปรตีนจากข้าวสาลีช่วยให้ผมนุ่มลื่นมีน้ำหนักและลดอาการขาดร่วงของเส้นผมค่ะ หมดปัญหาผมลีบแบนขาด volume กับตัวช่วยอย่างมูสจัดแต่งทรงผมรุ่นนี้ ที่จะเนรมิตผมลีบแบนไร้ชีวิตชีวา ให้กลายเป็นผมหนานุ่มมี volume น่าสัมผัสช่วยให้ผมอยู่ทรงยาวนานตลอดทั้งวัน โดยไม่ทำให้ผมมันและไม่ทิ้งคราบขาว เนื้อมูสไม่เหนียวเนื้อหนาจึงไม่ทำให้ผมจับตัวเป็นก้อน บำรุงผมให้เงางามและแข็งแรงด้วยส่วนผสมของเซรามายด์ที่มีคุณสมบัติให้ผมชุ่มชื้นและปกป้องเซลล์ผมจากมลภาวะและความร้อน ใครที่ผมลีบแบนดูไม่มีชีวิตชีวาต้องรีบหาตัวช่วยอย่างมูสจัดแต่งทรงผมรุ่นนี้มาใช้เลยนะคะ เนื่องจากเนื้อมูสจะช่วยให้ผมของคุณดูมี volume มากขึ้นและจัดทรงให้อยู่ได้นานตลอดทั้งวัน เหมาะสำหรับผมทุกสภาพและทุกสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นผมตรงลอนหรือผมแห้งชี้ฟูที่สำคัญมูสแต่งผมรุ่นนี้มาพร้อมกับสารบำรุงผมหลายอย่างทั้งวิตามิน บี ห้า ที่ช่วยให้ผมแข็งแรงไฮโดรคอลลาเจนและกลีเซอรินช่วยให้ผมชุ่มชื้นและสาร บี อี เอ็น แซด โอ พี เอช อี เอ็น โอ เอ็น อี สอง ที่สามารถปกป้องผมสวยจากแสงแดดได้อย่างลึกล้ำ เพื่อนๆหลายคนอาจเคยประสบปัญหาผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมที่ใช้แล้วเหนียวติดผม ทำให้ผมจับตัวกันเป็นก้อนแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้สเปรย์เซ็ตผมรุ่นนี้เลยค่ะ เนื่องจากเนื้อสเปรย์ไม่ทำให้ผมเหนียวเหนอะหนะ และไม่ทิ้งคราบขาวไว้บนเส้นผมถึงแม้เนื้อสเปรย์จะบางเบาแต่มีคุณสมบัติทำให้ผมอยู่ทรงได้ตลอดทั้งวัน โดยเส้นผมไม่แข็งทื่อดูเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของกลีเซอรินช่วยให้ผมชุ่มชื้นไม่แห้งเสียอีกด้วยค่ะ แอลกอฮอล์เป็นอีกหนึ่งตัวร้ายที่ทำให้ผมของเราแห้งฟู และขาดความชุ่มชื้น ซึ่งสเปรย์จัดแต่งทรงผมรุ่นนี้โดดเด่นตรงที่ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ค่ะ จึงไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อเส้นผมและหนังศีรษะ นอกจากนี้ยังช่วยปกป้องผมจากแสงแดด ให้ผมดูเงางามเป็นธรรมชาติล็อกให้ทรงผมอยู่ได้นานตลอดทั้งวัน โดยไม่ทิ้งคราบขาวและไม่ทำให้ผมจับตัวเป็นก้อน ทนทานต่อความชื้นสามารถฉีดเพิ่มได้ตามต้องการค่ะ แน่นอนว่าในวันที่เร่งรีบคงไม่มีใครอยากเสียเวลาไปกับการเซ็ตผมนานๆใช่ไหมคะ ซึ่งสเปรย์เซ็ตผมรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากๆค่ะ เพราะนอกจากจะใช้งานง่ายแล้วเนื้อสเปรย์ยังเซ็ตตัวได้เร็วอีกด้วย นอกจากนี้ยังช่วยให้ผมอยู่ทรงได้ยาวนานแม้ในวันที่อากาศชื้น ดูเป็นธรรมชาติไม่แข็งกระด้างมีส่วนผสมของพันทีนอลหรือก็คือวิตามิน บี ห้า ที่มีคุณสมบัติกักเก็บความชุ่มชื้น เพิ่มความยืดหยุ่นให้ผมไม่แห้งเสียจากการโดนความร้อนค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด